มาจากพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดผัดวุ้นเส้นจ้ะ ตอนแรกเราก็มา นี่ก่อน ตั้งกระทะจ้ะเปิดแก๊สให้น้ำมันร้อนเลยจ้ะ มาจากกระทะร้อนแล้วตอกไข่ลงก่อนจ้ะ ไข่สี่หน่วยพี่น้องใส่ลงไป คั่วไข่ไปเรื่อยๆจ้ะจนให้ไข่สุกขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องคั่วได้แล้วจ้ะ ไข่ได้แล้ว แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ เจียวกระเทียมจ้ะ เจียวกระเทียมให้มันหอมๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่ว่าเจียวกระเทียมได้แล้วจ้ะ นี่เขาก็เอาไข่ผสมกันเลย ลงหมูเลยจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้ะ ก็คั่วหมูให้สุกกันเลยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องคั่วหมูได้แล้วจ้ะนี่เขาก็เอาผักลงใส่เลยจ้ะ เราใส่ผักกันเลยพี่น้องเด้อ ผักก็มีกะหล่ำแล้วก็ผักกวางตุ้งมีแค่นี้เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนผัดผัก หมูที่เขาผัดนี่หมูเนี่ยก็ปรุงใส่น้ำมันหอยใส่ ซีอิ๊วขาวใส่น้ำตาลแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องแต่ว่าใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้ะวุ้นเส้นเขาก็แช่น้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ หลายหลายที่เก่าพี่น้องเลย ไม่ได้ก็มาใส่ซีอิ๊วดำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำมันหอยจ้ะพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำจ้ะเอ้ยไม่ใช่ซีอิ๊วขาวจ้ะพี่น้องใส่ลงไป ใส่น้ำตาลจ้ะ นี่ก็มาผัดจ้ะพี่น้อง อืม ผัดให้มันเข้ากันพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปตากินบ่ไปไปกินกันจ้ะ สบายดีสวัสดีเป็นทางการจ้ะพี่น้อง อ่าวันนี้มาพบพ่อกับช่องสาวลาวพลัดถิ่นคือเก่าจ้ามาจากวันนี้มากิน
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นซีอิ๊วจ้ะแซ่บๆเลยจ้ะวันนี้มาเลยจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อคิดพลังกัน เบิ่งเลยนะพี่น้องมาพี่น้องมาตักเลยเรียบร้อย พี่น้อง มาจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินพี่น้องวันนี้ ตั้งกล้อง อืม มา แซ่บๆจ้ะ ว้าสุดยอด ว้าน้ำลายไหล น้ำลายแตก แตกงานยัง คือใช้บักพริก อืม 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 แค่น้อง ไม่น้ำเลยแค่น้อง มันแห้ง แซ่บ มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ น้องเพชรมีเลยจ้ะพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนไอ้น้อง
กดกระดิ่ง ไม่ให้พลาดคลิปส่องสาวลาวผัดถิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
พัดพิน
คลิปนี้ก็ลาเพียงแค่น้องไอ้
ซันนี่
ลาลาเพียงแค่นี้จ้ะพี่น้องไปได้จ้ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า